เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big บัน 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาพูดคุยและสนทนากัน ทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับนะ เข้าชมเครื่องรางนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่ง นะครับ ที่ผมได้ สะสมและก็ได้รวบรวมนะครับ ที่สำคัญนั้น <coughs> ที่ท่านเห็นนะครับ มีดแต่ละเล่มนะครับ อยู่ที่หน้ากล้องนะ อยู่ที่คลิปวิดีโอแต่ละคลิปนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่าน การคัดเลือกนะครับ ได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงนะครับ ของผมมาเป็นอย่างดี และก็ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือต้องบอกว่า มีดแต่เล่มนั้นนะครับ นอกจากจะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้ว ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับ ต้องบอกว่าทุกเล่มนะครับที่ได้นำมาขึ้นหน้าจอ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่าน ประสบการณ์เขาเรียกว่ามี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับนะ เอานะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่ง ทักทายเข้ามานั่งพูดคุยกันนะ สำหรับ แฟนคลับนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะครับก็คือเยี่ยมชมนะที่เข้ามาติดตาม ดูนะครับ วิดีโอของ มีดหมอ Nakarin นะครับนะเมื่อท่านดูแล้วนะครับนะ เห็นว่าตรงไหนนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับช่วยกันนะเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับที่สำคัญก็ สำหรับเขาเรียกว่าท่านใหม่ๆนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า ไปเก็บปัญหาหรือว่าอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้ เพียงคนเดียวนะ อยากจะติดตรงไหนก็ให้ถามตรงนั้นนะครับนะถามเข้ามาได้เลยนะก็ได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ID Line ของผมตามที่ได้เรียนเอาไว้นะครับก็คือเบื้องต้นนะเป็นภาษาอังกฤษก็ท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับ Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยเข้ามาสนทนากันนะครับได้นะอยากจะรู้ เกี่ยวกับ มีดเทพศาสตรานะครับนะเมื่อดูแล้วสงสัยตรงไหนติดตรงไหนก็ ถามเข้ามาได้เลยนะครับได้ที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับก็คืออย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ขออนุญาตนะครับเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบก็คือในเรื่องของคำถามและคำตอบมีดผม เกไหมครับมีดผมแท้ไหมครับประมาณนี้นะครับมีดผมทันหลวงพ่อไหมครับนะ ก็คำถามเหล่านี้นะครับก็ ต้องขออนุญาตจริงๆนะผมก็ได้ เรียนเอาไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะครับนะก็ หวังว่าคงจะพอที่จะเข้าใจกันนะครับจริงๆไม่ใช่ไม่อยากตอบนะครับแต่มันเป็นจรรยาบรรณมันเป็นกฎนะของเซียนทั่วๆไปนะ ท่านไหนที่เป็นเซียนจริงๆแล้วก็คงจะทราบเรื่องพวกนี้นะครับนะ เขาจะไม่ไปตอบเขาจะไม่ไปละเมิดนะครับนะไม่ไปละเมิดก็คือสิทธิของผู้อื่นหรือสมบัติของผู้อื่นนะเขาจะไม่ไป เขาเรียกว่าเสียมารยาทนะครับนะในการที่จะไปตอบสุ่มสี่สุ่มห้าก็เนื่องจากว่ามีดที่ท่านบูชามานั้นก็มีที่มาที่ไปทั้งหมดนั่นแหละนะ ก็เป็นอันว่าเมื่อตอบแล้วไม่ใช่เป็นข้อดีเลยนะครับนะมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีอย่างที่ผมบอกนะ ที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับและคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ เรียนมาอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับนะ แล้วก็เมื่อไม่ถามแล้วก็จะไปทราบได้ยังไงอาจารย์ Nakarin นะครับตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ นะครับสาเหตุที่นะครับ หลายๆท่านนะครับหลายๆครูบาอาจารย์ที่ท่านขึ้นมาทำนะครับลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนั้นก็ต้องการที่จะให้ทุกๆท่านเข้าไป ศึกษานะครับนะเข้าไปเรียนรู้นะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนอกจากที่จะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในคลิปในวิดีโอของผมนั้นนะก็นะครับวิดีโอท่านอื่นนะผมเห็นว่าก็ แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกๆวิดีโอที่ได้นำมาทำนั้นนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็น มีดของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะอย่างเช่นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกวยและมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ล้วนแต่ว่า เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับนะมาทางนั้นเลยนะ ผมคงเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับคงไม่มีใครที่จะ กล้าเอาของที่มันไม่ดีนะครับมา เป็นครูนะครับมาขึ้นหน้าจอให้ท่านได้รับชมนะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองผ่านการคัดสรรนะครับมาจากประสบการณ์ของแต่ละท่านอยู่แล้วนะ นะครับโดยเฉพาะ <coughs> ในเรื่องเขาบอกว่าเสียเงินนะครับนะเท่าไหร่พอเสียได้อยู่นะ แต่เสียชื่อมันเสียไม่ได้นะครับนะเรียนท่านตรงๆอย่างนี้แหละนะ เพราะนั้นของที่มัน โลเกตนะครับนะของที่เรียกว่าดูแล้วมันไม่ผ่านนะในสายตาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ นำมาทำคลิปทำวิดีโอว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญนะครับมีดที่ผมได้นำมานะครับให้ท่านได้รับชมนะให้ท่านได้ศึกษา ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมจะเน้นนะครับนะ คัดสรรมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมมานะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นมีดที่มีความหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเอารูปลักษณ์อาจจะไม่ได้สวย นะเหมือนกับมีดยุคกลางเหมือนกับมีดยุคปลายประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มเลยนะ ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับนะเรียนอย่างนี้เลยนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็นะจะไม่ได้นะครับนะไม่ได้เกินนานนะครับนะอยากให้ท่านมารับชมก็คือมีดเล่มนี้นะครับนะ มีดที่จะมาให้ชมวันนี้นะครับก็จะเป็นมีดนะด้ามงานะครับนะเป็นมีดด้ามงา เป็นมีดด้ามงาก็คือฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นี่ก็จะมาให้ได้ชมวันนี้นะนี่นะครับ นี่นะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ เฉพาะใบก็คือ ประมาณ 6 นิ้วกว่าๆนะครับ 6-7 นิ้วประมาณนี้เฉพาะใบนะ นะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ 6-7 นิ้วนะครับแต่รวมด้ามฝักอยู่ที่ 11 นิ้วพอดีเลยนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นด้ามงาที่มีความฉ่ำเหลือเกินนะ นะครับมองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับให้ได้เห็นความ งดงามของงานะนี่นะครับ เรียกว่า มีความฉ่ำเหลือเกินนะงาเป็นงาแก่นะครับเป็นงาที่แก่จัดว่ากันง่ายนะ ดูแล้วจะเป็นสีน้ำผึ้งนะครับฉ่ำนะฉ่ำมากจริงๆนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะ นั่นแหละครับก่อนจะเข้าไปชมในส่วนของภายในแล้วก็มาชมในส่วนของภายนอกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้ามก็ดีจะเป็นในส่วนของ ฝักก็ดีนะครับนะ นี่นะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ นาคก็จะเป็นนี่นะครับนี่เป็นแหวนเนี่ยนะ ที่เหลือก็จะเป็นเงินทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเป็นแหม79นะ นะครับนะ ก็บางท่านเวลาจะดูมีดนี่ก็ ดูยังไม่รู้ว่าตรงไหนคืออะไรยังไงนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยผมเคยเรียนท่านเอาไว้นะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ หนึ่งจะเป็นส่วนของฝักนะครับนะ และ2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของด้ามนะครับนะด้ามนี่นะก็ พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็น นะครับ ความคมชัดลึกของผิวนะครับของผิวงานี่นะ นี่นะครับเป็นด้ามนะในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นด้ามนะ ตรงปลายด้ามก็ เต็มไปด้วยนะครับนี่นะฮะนะลายข้างในนี่นะครับนะ เต็มไปด้วยความงดงามเหลือเกินมีดเล่มนี้นะ หนึ่งคือในส่วนของฝัก2ในส่วนของด้าม3ในส่วนของใบนะครับในส่วนของใบนี่นะ ในฝักเนี่ยก็จะมีแหมรัดนะครับมีองค์ประกอบเขาเรียกมีแหมรัดเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะ เป็นแหม97เป็นแหม79นะแหม79นะครับ ลองอันนี้ก็เคยได้พูดเอาไว้นะครับได้พูดเอาไว้นะ ที่สำคัญมีดเล่มนี้จะเป็นศิลปะนะครับเป็นชิ้นงานของช่างสอนนะ เป็นของช่างสอนนะครับนี่นะสันมีด ก็เรียกว่า เป็นสันปะหมอนะครับนะ มีดแบบนี้ก็เป็นมีดที่หาชมได้ยากนะเป็นมีดที่มีความปราณีตมีความวิจิตรนะครับนะ การดูมีดที่ดีนั้นนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะก็ เวลาท่านเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ารับชมนะครับก็ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะ ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะ ก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะ ส่วนคำพูดนะครับนะจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามีดไม่ใช่มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะวันนี้ก็นะครับนะ สิ่งที่จะบอกท่านและจะชี้แนะท่านดีที่สุดนะครับนะให้ดีที่สุดนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดนะครับคงไม่ใช่ที่คนพูดหรอกนะ เพราะคนพูดอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่า จะพูดให้ดีแค่ไหนนะครับก็คือพูดได้หมดนะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่อยู่บนใบมีดนะครับนะก็จะบ่งบอกนะถึงความใช่หรือความไม่ใช่นะครับเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะเพียงแต่ว่าท่านนั้น ต้องเขาเรียกว่าฉลาดเก็บฉลาดเลือกนะครับนะ ดังมีคำกล่าวไว้ว่านะครับ นะเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีนั้นเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ เพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ คนที่ใช่เขาก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขามองไม่เห็นนะครับนะส่วนคนที่ไม่ใช่ก็มองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะ เห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะประมาณนี้นะครับนะ เพราะนั้นอย่างที่ผมได้เรียนไปก็นะครับการจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะ ที่สำคัญก็คือเวลาเราอยากจะได้ของดีๆนะครับเราก็อย่าไปคาดหวังนะครับว่า อยากจะไปถามคนโน้นหน่อยไปถามคนนี้หน่อยอะไรต่างๆนะครับจริงๆผมการสอบถามอะไรต่างๆกับคนนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเวลาไปถามคนผิดคนขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่าเกิดไปถามคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือเสียความเขาเรียกว่าเสียโอกาสก่อนเลยนะ คำว่าเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีนะกลับไม่ได้ของดีไปนะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าท่านรักแล้วท่านชอบแล้วนะครับท่านโฟกัส พระเกจิแล้วนะครับสมมติว่าท่านชอบหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะก็ลองดูมีดหลวงพ่อเดิมนะครับใน YouTube นี่แหละนะ การชอบเนี่ยผมเชื่อว่าคนเรามันมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ไม่เท่ากันมีมาตรฐานไม่เท่ากันนะจะบังคับให้คนนั้นชอบแบบเราชอบมันก็ไม่ได้นะ ต้องเอาความเป็นเรานะครับนะต้องเอาความเป็นเราอย่าไปเอาความเป็นคนอื่นมาใส่ที่ตัวเรานะ นะถ้าเราอยากได้ของดีต้องโฟกัสไปที่ความเป็นเรานะครับ นะก็เป็นอันว่าถ้าเกิดว่าเรารักแล้วเราศรัทธาแล้วเราชอบในเรื่องของบารมีของหลวงพ่อแล้วนะครับของพระเกจินั้นๆแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ หรือไม่ก็ท่านก็มีความเขาเรียกว่าดูแล้วตรงจริตนะครับนะจากเส้นที่ดีของท่านนะครับบอกว่าเซียนนะครับให้เป็นเซียนใหญ่แค่ไหนก็ช่าง นะ ก็คือสู้เขาเรียกว่าเซนส์ของตัวท่านไม่ได้ นะถ้าท่านบอกว่าใช่แล้วถือว่าจบเลยนะครับนะถือว่าจบเลยแม้กระทั่งตัวผมเองไม่จำเป็นต้องอย่ามาปรึกษานะครับนะ ต่อให้ผมตอบว่าใช่ท่านก็บอกว่าไม่ใช่อยู่ดีนะ อันนี้ก็จะเรียนท่านไปอย่างนี้นะครับนะเอาล่ะครับขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับส่วนวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะ ทีนี้เราก็มาชมในส่วนของใบมีดเต็มๆเลยนะ นะครับนะ พูดถึงใบมีดนี่นะครับเราก็มานะครับถือว่าเป็นส่วนที่3นะ1คือ ฝักนะครับ2คือด้าม3คือใบนะองค์ประกอบใหญ่ๆเลยของมีดนะ ทีนี้พอมาถึงในส่วนของใบเนี่ยก็เรียกว่าเป็นในส่วนของภายในนะ ท่านก็มาดูสิครับว่านะอย่างที่ผมบอกนะครับมีดยุค เล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะ มีดยุคกลางนี่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี2470ไปถึง2480นะ นะครับมาถ้ารวบรวมอายุแล้วนะครับนะมีดยุคกลางเนี่ยก็อยู่ประมาณ80กว่าปีถึง90กว่าปีประมาณนี้นะ พอผมบอกตรงนี้เสร็จปั๊บท่านก็ต้องลงมาประเมินนะครับจากความเป็นจริงนะจากของจริงนะ หรือจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนใบมีดนะครับที่วางไว้หน้าจอขณะนี้นะท่านลองคำนวณดูว่า อยู่ในยุคนั้นนะครับนะ ควรที่จะอยู่ในยุคนั้นหรือเปล่านะ มีด80กว่าปีนะครับนะ สมน้ำสมเนื้อกันหรือเปล่านะต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนสุดยอดแค่ไหนเนี่ยบางท่านก็ไม่ได้เชื่อนะอันนี้แหละครับจึงไม่อยากจะไปบอกว่าของมันดีอย่างนั้นของมันใช่อย่างนี้นะ เป็นเอาว่าคนที่จะบอกว่าใช่นั้นจะเป็นผู้ที่กำลังเข้ามาชมอยู่นี่แหละนะครับนะ ลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นลองชมดูนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับนะ ก็ติดต่อมานะครับนะได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับนะ มาสอบถามรายละเอียดนะครับนะ ผมจะตอบให้ท่านในทุกๆคำถามนะครับนะถ้ามีดอยู่ในหน้าจอของผมนะถ้าเป็นมีดผมนะ แต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นนั้นผมขออนุญาตเอาไว้แล้วนะครับนะจะไม่ไปละเมิดจะไม่ไป เขาเรียกว่าเสียมารยาทในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่น แต่ถ้าเป็นมีดอยู่ในหน้าจอที่ท่านเห็นขณะนี้ทุกเล่มนะครับนะด้วยความยินดีนะท่านถามเข้ามาได้เลยทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้นะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะก็ไม่ต้องถามเข้ามานะถ้าไม่ต้องถามเข้ามาว่ามีดผมนั้นแท้ไหมครับอาจารย์ Nakarin มีดผมนั้นทันหลวงพ่อไหมครับอาจารย์ Nakarin ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะ ต่อให้เป็นมีดของท่านเองก็ตามนะครับนะเพราะมีดของท่านก็จะมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะก็เนื่องจากว่าตอบไปแล้วมันมีผลกระทบมากกว่าเขาเรียกว่ามี ผลเสียก็คือมากกว่าข้อดีนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็คือขออนุญาตนะครับนะแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามาติดตามรับชมเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ก็เลยจะต้องใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปในทุกๆคลิปทุกวิดีโอนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ เอาล่ะครับพอชมในส่วนของนะครับนะ ภายนอกนะครับหรือว่าเนื้อนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะครับสนิมอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ตามที่ท่านได้เห็นนะครับตามที่ท่านได้เห็นแล้วก็ไปพินิจพิจารณาดูนะครับว่ามันมี ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับนะ เอาล่ะพอเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของใบนะครับนะใบมีดเล่มนี้เนี่ยนะครับนะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะมีอักขระนะครับก็พอสมควรอยู่นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดนาคเกี้ยวนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะพูดถึงช่างสอนนั่นก็เป็นช่างที่ เบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพหรือว่าของหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะครับนะ ก็เป็นศิลปะของท่านนะครับนะ นี่เรามาดูว่าใน ใบมีดเล่มนี้นะครับนะที่อยู่บนหน้านาคนี้ก็ตอกคำว่าอะไรไว้บ้างนะครับนะ มีอักขระตัวขนาดใหญ่อยู่3ตัวบนหน้านาคนะครับนะเขียนว่ามะอะอุนะ มะอะอุนี่ก็หมายความว่ามีพุทธคุณตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู่นแหละครับมหาอุดนู่นแหละนะ ส่วนบนตัวนาคนะครับบนตัวนาคเนี่ยก็ปรากฏว่านะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยก็มีอักขระทั้งหมดก็คือ16ตัวนะ ท่านลองนับดูได้เลยนะบนกลางตัวนาคนะครับนะตรงนาคสมพงษ์หรือเรียกว่านาคเกี้ยวนี่แหละนะ ก็ตอกเอาไว้นะครับเป็น พระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะ ถ้าจะอ่านนะครับนะรวมๆนะครับนะก็อ่านว่า นามานะอะนะครับนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็คือเป็นพระคาถาก็คือพระเจ้า16พระองค์นะถือว่าเป็นบทพระคาถาที่เป็นมงคลยิ่งเลยนะครับนะ แล้วก็ตรงบนหลังนาคนะครับบนหลังนาคนี่ก็จะมี อักขระตอกไว้ทั้งหมดก็คือ4ตัวเช่นเดียวกันนะ ถ้าเราจะอ่านแล้วก็อ่านว่า นะ มะพะทะนะครับนะมะพะทะก็หมายความว่าเป็นธาตุ4นะ เป็นธาตุทั้ง4เป็นอักขระที่หนุนนะครับนะ ตอกไว้เพื่อหนุนนะครับให้บทพระคาถาทุกๆบทเนี่ยเกิดความเข้มขลังนะ ถ้าไม่ถ้าใส่นะครับ4ตัวนี้ถือว่าเป็น ความเข้มขลังจะเพิ่มขึ้นนะครับนะเขาเรียกว่าความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นความมีพลังก็จะเพิ่มขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ ท่านลองดูนะครับนะสมมติว่าท่านท่องนะครับนะบท พระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะ พอท่องจบปั๊บก็ต้องใส่คำว่านะมะพะทะเติมท้ายเข้าไปได้เลยนะครับเช่น นามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะครับแล้วก็เติมด้วยนะมะพะทะเข้าไปนะ หรือไม่ว่าท่านจะสวดบทไหนก็แล้วแต่ท่านจะเสกบทไหนก็แล้วแต่สมมติว่าเสกคำว่านะโมพุทธายะเติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความ เข้มขลังนะครับก็คือได้มากขึ้นนะ ส่วนบนหางหน้าเนี่ยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ตอกคำว่าอรหังพุทโธนะ อรหังพุทโธแล้วก็นะครับมีพระปิตาอยู่นะแล้วก็เติมท้ายด้วยตัวอุขนาดใหญ่นะ นี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะครับทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะพูดแป๊บเดียวนะครับก็ปาเวลาเข้าไปก็20กว่านาทีนะผมพยายามที่จะ ไม่ใช้เวลาให้เนิ่นนานนะครับนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะตอกคำว่านะครับเป็นยันอมโลกนะยัน บทนี้ถือว่าเป็นยันที่เหนือทุกสิ่งใดในโลกนี้นะครับนะ เป็นยันประจำ ตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหรือเรียกกันง่ายๆว่าถ้าจะอ่านก็อ่านว่านะโมพุทธายะนั่นแหละนะแล้วก็ที่เห็นอยู่ใหญ่ๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุนะ พอเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นอักขระที่ท่านได้ ลงเอาไว้ทั้งหมดก็คือ2แถวด้วยกันนะก็อย่างที่ท่านได้ดูอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ก็จะเป็นดูแล้วจะเป็นอิติโสเรือนเตี้ยนะครับนะเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะ ทั้งสองแถวนี่ก็หมายความว่าได้ย่อเอาบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับนะเอามาไว้ ในใบมีดเล่มนี้นะ ถือว่าเป็นบทที่เป็นมงคลยิ่งเลยทีเดียวนะครับนะเป็นไม่ว่าเราจะไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหม่ นะครับงานแต่งงานหรืองานเฉลิมฉลองอะไรต่างๆนะครับเราจะ ได้ยินคำว่านะครับอิติปิโสนะครับบทอิติปิโสนะ นี่แหละครับก็ได้ย่อเอาบทนั้นทั้งบทก็คือมาไว้ในมีดใบมีดเล่มนี้นะครับนะถ้าเราจะอ่านนะครับก็อ่านว่าอิติปิโส วิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอินะครับนะ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะก็นี่นะครับก็จะเป็น บทอิติปิโสทั้งหมดได้ย่อมาไว้ตรงนี้นะแล้วก็บน ตรงนี้นะครับเป็นตัวอุขนาดใหญ่ที่ ตอกเอาไว้นะครับนะส่วนนะครับนะสันมีดก็จะเป็นสันนะครับเป็นสันปลาหมอนี่นะครับนะตลอด นะครับตลอดทั้งเล่มเลยนะครับตลอดทั้งเล่มเลยนี่นะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมอย่างนี้นะครับนะ นะครับนะพอดูใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของกันมีดกันมีดก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมพยายามที่จะตอกย้ำให้ท่านได้รับทราบนะ ในกันมีดนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมนะครับมวลสารทั้งหมดเนี่ยก็คือบรรจุเอาไว้ในนี้นะครับนะอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ หรือไม่จะเป็นพวกแผ่นตะกรุดนะครับแล้วก็เป็นผงสำคัญต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะเป็นมวลสารสำคัญทั้งสิ้นนะครับเมื่อบรรจุลงไปในนี้นะครับในถ้วยแล้วจะเรียกว่ากันนะ นะครับก็จะปิดด้วยข้างนี่นะปิดด้วยข้างนะครับ มีเล่มนี้เรียกว่าปิดแน่นปึ๊กเลยนะครับนะสนิทปึ๊กเลยนะแน่นปึ๊กนะ นะครับทีนี้เราก็มาชมในส่วนของด้ามอีกครั้งหนึ่งนะครับด้ามผมก็ได้ให้ท่านได้ชมไปบ้างแล้วนะครับในเบื้องต้นนะ นี่นะครับนะก็เต็มไปด้วย เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยลายความธรรมชาตินะ กับมีดเล่มนี้นะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับนะเรียกว่า งดงามมากเลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด27กับ45 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่า สำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube นะครับของ Nakarin มีดหมออยู่ในขณะนี้นะครับนะ อย่าลืมนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วเมื่อชมแล้วเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมช่วยกันนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะ มาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับให้เป็นที่รู้จักของผู้คนเรียกว่า อย่างที่ผมได้เรียนไปพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพอยู่แล้ว ชื่อเสียงท่านของท่านนั้นก็เรียกว่าขจรขจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศนะครับนะ โดยเฉพาะทางด้าน เครื่องรางนะครับหรือว่ามีดหมอนะหรือวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานั้นนะครับก็ เป็นที่เลื่องลือกันนะครับในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะ หากท่านไหนที่ได้รับชมนะครับนะหรือว่าท่านไหนที่เคยอยู่บนเส้นทางเครื่องรางมาบ้างอยู่แล้วนะก็พอจะทราบกันดีนะ นั่นแหละครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหานะครับเอาไว้ นะก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ